มองหน้ามีอะไร โอเค เข้าประเด็นกันเลย โอเคนะผม กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม อยู่กับผมอีกนะฮะ nine-sai-free ก็วันนี้ไม่รู้มาสอนอะไร โอเค จบคลิป จบ สอนที่ไหนล่ะ โอเคนะ วันนี้ก็มา วันนี้จะมาสอนอะไรดี อันนี้ก็สอนไปแล้ว สอนไปหลายอันแล้วทุกคน เนี่ย จริงๆผมสอนมาเยอะมากเลยนะ ไอ้แบบทำปืนแบบเนี้ย ผมทำอะไรดีนะ อ๋อ โอเค ผมนึกออกแล้ว มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะทำไม่เป็นนะ รถถัง ใช่ ฟังมันดูง่าย แต่ใช่ มันยาก แค่ให้ยิงได้อย่างนี้มันก็บุญแล้ว โอเคนะผม ก็ถ้าทำงี้นะ อันนี้เป็นรถถังขั้นเบื้องต้นนะครับผม อันนี้แค่มีตีนตะขาบมันก็ยากพอสมควรแล้ว ไม่ต้องพูดถึงระบบยิงอย่างนี้นะ ยิงโคตรยาก ทำโคตรมหายากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำอย่างนี้ต่อไปด้วยนะ โอเค และไม่ต้องพูดถึงไอ้คันพวกนี้นะ บอกเลย ทำโคตรนาน ไม่ใช่ทำแบบ 2-3 นาทีเสร็จนะ คือทุกคนคิดว่ามันคงง่ายใช่ไหม แต่ไม่ มันไม่ง่าย แล้วก็พวกรถถังอะไรต่างๆ อะ ที่ผมทำอะ คือมันได้ใช้ได้หมดเลยนะ สตอรี่อะไรพวกเนี้ย เนี่ย ไอเนี่ยมันเคยผมพยายามทำเอามาใช้ แต่สุดท้ายมันล้มเหลวนะ แต่สิ่งที่มันไม่ล้มเหลวคือปืนกล เนี่ยมันอ่อนตรงเนี้ยนะ มันอ่อน เนี่ยไอ้คันเนี้ยเป็นคันแรกๆที่ผมเอามาใช้เนี่ย สงครามเมลอนอะ ซึ่งปัจจุบันก็ผมกะจะยกเลิกแล้วนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรต่อ โอเค อ่ะ วันนี้พี่จะมาสอนสร้างรถถังก็แล้วกันนะ แต่แนะนำนะ ให้ใช้เป็นโครงเหล็กใหญ่ๆดีกว่า ผมทำแล้วคือ เอามาตี เอามาคลายเครียดแป๊บนึง เอ้ย โกลฟุตบอลไม่แข็งแรง เยี่ยม เทนนิสจึงแข็ง อันนี้มันเข้ามา เฮ้ย เข้าทุกคน โอ้ my god ผมเข้า โอเค ผมเป็นคนที่หล่อเท่มาก และทำกีฬาเข้าด้วย และที่สำคัญนะ ทำแป้นชูตพัง แต่ไงก็ตามผมอยากให้มันเข้าอะ อีกรอบนึง อีกรอบนึง เอาไปละ โอเค ผมเข้าเรื่องดีกว่า มา อย่างแรกเลยนะ ที่เราต้องเตรียมก็คือผมแนะนำนะ เป็นโครงเหล็กแบบนี้ เพราะว่าผมลองละ คือแบบแย่มาก อือหือ ยังจำแบบลืมไม่หายอ่ะ คือมันเจ็บช้ำน้ำใจมากเลยนะทุกคน ก็คือทุกคนคิดภาพออกไหม คือสิ่งที่ทุกคนทำมาประมาณ 30 นาทีอะ รถถังที่ทุกคนทำมา 30 นาทีทั้งหมดอะ สูญสลายกลายเป็นผุยผง เพราะว่ามันเซฟแล้วมันก็เกิดอาการขัดข้องติดบั๊ก แล้วจากนั้นมันก็ใช้ไม่ได้เลย เป็นทุกคนทุกคนจะเศร้าไหม มันผมเนี่ยผมร้องไห้อะ ซึ่งผมก็น้ำตาคลอไปนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ร้องไห้ เพราะว่าผมทำมาครึ่งชั่วโมง ใช่ครับ ครึ่งชั่วโมง ผมทำมาครึ่งชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำมาก็คือ มัน error มันเออ ผมต้องทำใหม่ ใช่ ผมต้องทำใหม่ ก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็คือแบบทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใหม่อย่างเดียวนะ โอเค แต่เดี๋ยวที่นั่งก็ทำตามผมได้เลยนะ <laughs> สอนคนดูแต่แบบไม่ได้พูดอะไรเลย พูดแต่ไอ้พี่เซฟเอาไว้ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวผมก็สอนนะ โอเค เอาไว้งี้นะ ที่นั่งก็จะทำเป็นแบบนี้เนอะ นี่ทำประมาณนี้นะ แล้วส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้ โอเค unfreeze ไว้ก่อน เดี๋ยวติดบั๊กขัดข้อง โอเคนะผม ส่วนตรงโครงหลงโครงเหล็กอะไรพวกนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมแนะนำนะ อย่าเพิ่งเอามาเซฟแล้วค่อยเอามาเล่นนะ ใจเย็นๆนะทุกคน เซฟก่อน แล้วเซฟแล้วลองเล่นไอ้ตัวนั้นดูก่อน ถ้าเล่นได้ พอเล่นเสร็จปุ๊บ แล้วค่อยเซฟ เพราะไม่งั้นพอเล่นเสร็จปุ๊บ ค่อย ถ้ายังไม่ได้เล่นแล้วเอามาเซฟอะ แล้วคือถ้ามันไม่ได้ก็คือเราจะเสียใจมากๆเลยนะ ผมแนะนำนะ เอาไปเล่นก่อน เอาไปเล่นก่อนแล้วค่อยเซฟ ก็คือจริงๆก็เซฟเอาไว้ก่อนแหละ แต่พอเซฟเสร็จปุ๊บ เราเล่นก่อนเลย ยังไม่ต้องล้าง ยังไม่ต้องเคลียร์ ผมแนะนำนะ ทำตามที่ผมบอกเขาก็คือมันจะไม่ค่อยเสียใจนะ โอ้ เชือกถังผมใหญ่เกินไปไหมเนี่ย ผมจะทำเป็นเชอร์แมนดีไหม โอเค นี่ อย่างนี้นะครับ โอเค แป๊บนึงนะ ผมต้องดัดโครงเหล็กให้มันเหลือแค่นิดเดียวนะ ไม่งั้นก็มันก็จะแบบยังไงอะ มันจะไม่ได้นะครับผม โอเค นี่เดี๋ยวนะ เอาแปะไว้งี้ โอเค เอาไว้งี้นะ นี่ อย่างนี้ ส่วนต้นขาก็จัดให้มันดีๆหน่อยนะ ส่วนตรงนี้ก็ เอาเป็นที่เปิดปิดก็ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นที่เปิดปิด ผมแนะนำนะ ถ้าคือแบบทำระบบยิง แบบใช้ลูกกระสุนทำเองอะไม่เป็นก็ใช้ไอ้พวกปืนที่เขาให้มาก็ได้นะ เพราะว่ามันทำยากครับผม ไม่ใช่แบบทำง่ายๆนะ แบบใช้คลิกสองสามคลิกทำได้นะ ไม่ใช่นะ คืออย่างแรกเลยนะ ต้องลองทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ไม่ใช่แบบทำพรึด แล้วก็ไอ้นี่ ค่อย ก็ยังไงอะ เดี๋ยวทุกคนต้องลองทำดูเองนะครับ ทุกคนถึงจะรู้นะ โอเค อย่างนี้ แล้วก็ทำมันคล้ายๆรถถังที่เขาทำในสงครามมาสักอย่างนี้แหละ แต่ไม่ใช่สงครามเมลอนหรอกนะ โอเค นี่ อย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้มันยาวๆดีกว่า เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ต่อเติมเพิ่ม อย่างนี้นะ นี่ ทำตามผมได้เลยนะ แต่ผมมันจะไปไวหน่อยนะ แต่อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าทุกคนแบบคิดว่ามันได้แล้วก็โอเค ก็พอได้แล้วนะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรเยอะ พยายามอย่าเพิ่มอะไรเยอะนะครับผม เพราะไม่งั้นมันก็จะติดบั๊กแล้วก็ระเบิดตู้มกันมันก็บูด แล้วก็นั่นแหละ ที่เราอุตส่าห์ทำมาทั้งหมดมันก็สูญเปล่านะ ถ้าเราทำพลาดมานิดเดียวมันก็สูญเปล่ากันก็บูดนะครับผม ทำได้แล้วอย่างนี้ โอเค ส่วนไอ้ระบบเทสยิงก็เอาไว้ลองกันเองนะ ระบบเทสยิงอย่างนี้ อันนี้ผมไม่ขอสอนนะครับ เพราะว่ามันทำยากนะ เพราะว่าไอ้ถ้ามันเทสจริงจริงๆอ่ะ มันจะต้องมีฝาคงฝาครอบ มีทุกอย่าง มีเป็นสิบๆอันอ่ะ โอเค แป๊บนึงนะ ผมก็ลืมอันนี้ไปสนิทเลย ถ้าทำเป็นโครงเหล็กแบบนี้มันจะสมจริงนะ เวลาใช้แสดงเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มันจะได้นะ โอเค นี่อย่างนี้ มันทำมันไม่ได้วะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ย ไม่เอา ผมไม่จะทำ ถ้ามันทำไม่ได้นี่หากินกระดิ่งแมวเว้ยนะ ผมนี่ร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะ โอ้ ใช้ได้ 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 โอเค โอเค มันต้องมีตัวขัดนะ ต้องมีตัวขัดอย่างนี้ ต้องมีตัวขัด โอเค นี่แบบนี้น่าจะได้นะ แล้วก็เชื่อมเลยนะครับผม ว่าแต่ไอ้อันใหม่นี่ผมยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวเวลาว่างๆเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นดู แล้วก็ค่อยเอามาใช้แบบเป็นเสน่ห์เรื่อง โอเค อย่างเงี้ยนะ จริงๆ ทุกคนอาจจะทำน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็อยู่ที่คนทำนะ แบบอยากให้ทำแบบประมาณไหนก็แล้วแต่ที่อยากทำนะ แต่ผมแนะนำนะ ไม่ต้องทำคันใหญ่มาก โอเคนะครับผม แล้วต่อไปก็ อันนี้ผมจะทำเป็นแบบที่ยิงนะครับผม เดี๋ยวผมต้องลองดูนะว่ามันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ทำใจอะ <laughs> ก็คงต้องทำใจทุกคน เพราะว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ มันทำไม่ได้นะ ไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยซีเรียส โอเคนะผม ส่วนปากกระบอกปืนนี่ก็ทำตามใจชอบไปนะ ก็คือจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แต่ของผมลองทำแบบมีปากกระบอกปืนดูนะ ไม่รู้มันจะได้ มันจะเป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่านะ อันนี้ผมทำปากกระบอกปืนไม่ค่อยเก่งนะครับ มันได้ไหมเนี่ย ก็คงต้องภาวนาให้มันได้นะทุกคน นี่ โอ้ไม่นะเออเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเฉย โอเคนะครับผม นี่ได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ ใส่อัน นี้ปั๊บ โอเค อย่างแรกเลยนะ ฟีดหาที่ฟีดเอาไว้ก่อน ฟีดตรงนี้เอาไว้ โอเคนะเอาวิธีนาทีประวัติศาสตร์ ผมลืมฟีดคนข้างล่างเอาไว้ โอ้งามไส้แล้วงานนี้ ผมว่าปากกระบอกปืนผมควรยกเลิกไปเลยดีไหม คือมันดูแย่มากเลยนะปากกระบอกปืนอะ เดี๋ยวอย่างนี้แก้ได้แก้ได้แก้ได้ อันนี้ทำเพื่อความสวยงามล้วนๆ ส่วนพวกคนเหล่านี้ก็ผมจะลบจนเหลือแค่คนคนเดียวนะ โอเค very nice ผมจะเอามาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปอบ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ทีนี้ที่นั่งก็จะมีพอแล้วนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะที่นั่งอ่ะ เพราะว่ามันจะเต็มนะ เอาไว้ใส่ อือหือ อือหือ โอ้โห เสียวเลย ถ้าเปิดมาแล้วเป็นอย่างนั้นนี่คือคลิปนี่คือผมชอบไปเลยนะ แต่ยังไงผมก็จะลงอยู่ดีแหละ แป๊บนึงเดี๋ยวผมเชื่อมมันนี้ก่อน โอเคนะ เอาไว้งี้ เชื่อมให้มันเป็นรูปตัว V แบบกว้างๆอะนะ โอเคนะ อันนี้ผมทำเพื่อความสวยงามนะ <laughs> ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับผม โอเค เอามัน เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยลบไปนะ แล้วก็ค่อยใส่ตัวละครอื่น ผมว่าไอ้ปากกระบอกปืนมันต้องใช้ไอ้เหล็กอันเนี้ย เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองเอาไม่ได้อีก โอ้โห เรียบร้อยฮะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน มันติด ไม่กอด มันติด เรียบร้อยฮะ จบ แป๊บหนึ่ง เกียร์ได้ โอเค เออ ไม่นะ ไม่ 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 อย่า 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 เอ้ย ผมไม่อยากทำใหม่ โอ้ ไม่นะ โอ้ นู ผมไม่อยากทำใหม่ โอเค แก้ขัดอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ โอเค ตรงนี้ เอาเหล็กไปเลย มึงเอาเหล็กอันนี้ไปกินเลยเพื่อน เอาเหล็กอันนี้ไปเลย ฉันกลัวแกติดบั๊กมากกว่านี้ โอ้ boys I love it, I love it, I love it, I love it. Oh my god. ทั้งคันนี่คือผมควรหุ้มด้วยเหล็กดีไหม ผมชักมึนหัวกับรถถังผมอะน่ะ คือบทจะใช้ได้ก็ใช้ได้ดีเชียว แต่พอบทจะพังก็พังแบบระนาวกาวรูดเลยนะ <laughs> โอ้ ไม่นะรถถัง โอ้ รถถังผม my god โอ้ ระนาวกาวรูดเลยรถถัง หมั่นไส้ เดี๋ยวผมจะลบคนออกนะ My god แล้วคือแบบอ่านมาตั้ง 20 จะ 20 นาทีแล้ว แล้วคือแบบ ถ้าคุณเป็นผมแล้วจะเข้าใจนะ Oh my god, what the fuck is that? What the fuck is that? Oh, what the heck is that? Make in the งานหยาบ Gaming Studio มาวะฟีด เออ เออ ฟีดไม่ได้ ฟีดไม่ได้ เออ มันลงมา ลงมาอย่างนี้ ค่อยๆลง ค่อยๆลง <sighs> ปวดหัวกับงานของผมจังเลย ทำไมไม่ได้ ไอ้น่าเกลียด ไม่ไหว ลบไอ้พวกนี้หมดเลย หมั่นไส้อะ โอ้ no แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะ โอเค ในผมก็แก้สถานการณ์กลับมาเป็นอย่างเดิมได้แล้วนะ เมื่อกี้นี้หัวแทบระเบิดเลยทุกคน โอ้ย ได้ ไม่กูด มันได้ Yes โอ้ คืองี้นะ ถ้าแบบคนดูไม่เป็นผมแล้ว คือมันจะไม่เข้าใจนะครับผม คือการที่ทำรถถังหนึ่งคันนี่มันจะเป็นอะไรที่ยากลำบากแสนเข็ญ ยากเย็นแบบ ปวดประสาทมากเลยนะกับรถถังหนึ่งคันอะ ทั้งต้องแก้ ทั้งต้องอะไรตอนอะไรนะผม ก็นี่ อันนี้ก็เป็นการสอนไปนะ ทำตามผมได้นะ หรือว่าจะเป็นรถถังคันเล็กๆก็ได้นะผม เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ ไม่ยากแต่ปวดหัว ใช่ ไม่ยากแต่ปวดหัว ผมพูดอย่างนี้เลย คือถามทำยากไหม ไม่ยากนะ คือตามตรงคือมันไม่ยากเลยแม้แต่นิดเดียว คือมันแทบไม่ยากอะไรเลยนะ แต่คือข้อเสียมันก็คือปวดหัว เพราะว่าแบบต้องคอยมานั่งแก้ ต้องมานั่งอะไรต่ออะไรนะ แล้วคือถ้าแบบทำอันเนี้ยแล้วมันพลาดอะ แล้วก็คือเราก็คือแบบต้องทำใจอะ แล้วคือพอเวลาเอาไปลงมอดอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราไม่ตรวจทานให้ดีอะ คนโดน คือแบบโดนด่าแน่ มาวะ ได้แล้ว ไม่กูด ในสุดก็ได้สักที โอ้ my god เดี๋ยวผมเซฟไปก่อนอะ ผมลองเซฟมั่วๆ ลองก๊อปปี้ดูก่อนก็ได้อะ ก๊อปปี้ดูเลยอะ มาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมครับผม จื้อได้ yes โอเคนะทุกคน ก็หมั่นไส้ เฮียฮ่าฮ่า มีคันใหม่โว้ย โอเคนะ อย่างน้อยผมก็ไม่ต้องไปนั่งแก้ว นี่ไง มันจุดสำคัญแล้ว โอเคนะครับผม นี่ได้แล้วนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยนานนะ ก็บ้าละ ปาไป 22 นาทีละ โอเค ผมอัดเสร็จผมก็จะรีบลงนะ โอเคนะ พอได้อันนี้เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็มาส่วนเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ก็ใส่ไปมั่วๆ ซั่วๆ ตัวเหล็กไงนะ ของผมก็จะใส่เป็น C4 ใช่ ใครมาเอารถถังมันใช้เชื้อเพลิงเป็น C4 วะ โอเคนะครับ มีน้ำมันสามแท่ง สามขวด โอเค ไม่ใช่สามแท่งดิ เอาเชื่อมมาไว้ โอเคนะครับผม โอเค ได้ โอเค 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 ประทับใจ วู้ My God เดี๋ยวผมหาอะไรมาใส่ดีกว่า เป็นปืนกลนะ ไม่ใช่อันนี้ ออกไป ไม่ใช่อันนี้เหมือนกัน ไม่ได้ โอเคนะผม เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่แทนก็แล้วกันนะ เอา Heavy Machine Gun ไปใส่ มันอาจจะดูแย่นะ แต่ก็โอเคดีสำหรับผม แถมหล่อเท่ด้วย เฟี้ยวมาก โอเคนะ ในสุดก็ได้สักทีหนึ่งอะครับผม รถถังที่สามารถเปิดปิดอะ โอ้โห ปวดหัวยังไม่พออีกเลย คือปวดหัวยังไม่พอใช่ไหมนะ ได้โปรดอย่าพัง please ได้โปรดอย่าพัง ไหว้ละ อย่าพัง สาธุ 99 อย่าพัง ไหว้ละ ไหว้ละ อย่าพังเถอะนะเพื่อน อย่าพังเถอะนะเพื่อน อย่าพัง รอฟ้าหนึ่งอัน โอเค เซฟ เดี๋ยวผมขอดูตัวเซฟก่อนนะ เซฟ 112 113 โอเค 112 ต่อไปก็ 113 มา เอาล้อฟ้าเหมือนเดิมเลย โอเคนะ ผมจะลองใช้กระสุนแบบที่ผมคิดเองดูนะ เออ พอดีใช้ได้เลย มา ลองดูนะมันได้ไหม เฮ้ย ได้ เฮ้ย ดี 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 โอเค โอเค ได้ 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 เยี่ยม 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 รถถังคันนี้ใช้ได้ ต้องแก้ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะ ทีนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับผม มันจะมีแรงกระชากอยู่นะ เออ ไม่นะ อุ๊บ Oh my god แบบ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นทางที่ไม่ค่อยยากมากนะ แต่ก็สำหรับผมก็ยากอะ ไหนลองใส่อันนี้เป็นโครงเหล็กดูดิ ผมจะลองใส่ฝั่งนี้เป็นโครงเหล็กดูนะ ว่ามันจะกระชากไหม ถ้ากระชากผมก็คิดถูกที่ใส่ฝั่งนี้เป็นโครงเหล็ก แป๊บนึง Nice ตัวนี้ก็มีไว้แค่บังนั่นแหละ โอเค ผมคิดถูกนะ มันยิงได้จริงนะครับผม แต่ก่อนจบคลิปก็ อันนี้อะไรเนี่ย ผมสงสัยมาสักพักนึงแล้ว นี่แม่งขึ้นเลย อ๋อ ต้องดับเบิลคลิก โอเคนะ โอเค รู้เรื่อง อ๋อ โอเค ใช้ผู้ผลิตเจ้าเดียวกันปะเนี่ย เมลอน พีเพิลเวกากับเมลอน โอเค ต่อไปก็อันนี้นะ ทุกคนดูนิ้วผมนะ ทุกคนจับตาจับตูดไว้ให้ดู เรียบร้อยฮะ ระเบิด นี่คืออะไรแป๊บนึง จงแข็งไปซะ นี่คืออะไร อ๋อ แรงผลักออก ส่วนอันนี้แรงผลักเข้า โดนเข้าหาฟิวชั่น แล้วก็ นั่นแหละ ผลักออก แล้วก็จากนั้นก็ เรียบร้อยฮะ กลายเป็นโกคัน พอเหอะ คลิปมาคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เย้ บายไปแล้ว บ แป๊บ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะ โอเค บายไปละ